เด็ดพี่เพคะเด็ดพี่เพคะต้องรักกุลาหมดใจ รักใครไม่ได้กุลาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
กิจสุริยะ ฉันร้ายกาจจริงๆ
เอ้าหม่อมแม่หายไปไหน พระชายา
พระชายา
ว้ายหม่อมแม่
พระชายา พระชายาเพคะพระชายา
โอ๊ยเรียกอยู่นั่นแหละหม่อมแม่คงจะฟื้นหรอกนะโอ๊ย
ก็เมื่อกี้เห็นหลบอยู่ด้วยกันดีๆอ่ะ
โอ๊ย
ทำไมถึงหมดพลาสติกอย่างนี้ล่ะ
แกถามข้าแล้วจะให้ข้าไปถามใครฮะคุณเท้า
อย่าเพิ่งทะเลาะกันเลยช่วยพาพัชยาไปที่ตำหนักก่อนเถอะจ้ะ
มาดิ รีบไปสิ เฮ้ย เร็วสิ
ตะข่ายท่านเราหัวสุระกำลังจะสิ้นฤทธิ์แล้ว
จริงสิเราลืมไปเลย อสูรผู้นี้หากต้องแสงสุริยะก็จะโดนแผดเผา
ข้ารู้นะว่าเจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ สุริยบุตร
ทำไมไม่ตามหมอหลวงแล้วเพคะ
ก็ข้านี่ไงหมอ
เชื่อกูละ องค์หญิงสโหน้อยเถอะคุณเท้า องค์หญิงสโหน้อยมีความรู้เรื่องการรักษาจริงๆ พระอาการพัชยาเป็นยังไงบ้างเพคะองค์หญิง
ตั้งแต่ข้าเคยรักษาผู้คนมา ไม่เคยมีใครมีชีพจรเต้นแบบนี้เลย แปลกจริงๆชีพจรของหม่อมแม่ เหมือนชีพจรของสัตว์ร้ายในป่า
อะไรนะเพคะ องค์หญิงรับสั่งว่าอะไรเพคะหม่อมฉันได้ยินไม่ถนัด
ข้าไม่ได้พูดกับแกคุณเท้าอรดี
พระชายาฟื้นแล้ว
หม่อมแม่เป็นไงบ้างเพคะข้าเป็นห่วงแทบแย่
ตอนที่เราหลบอยู่เหมือนมีแสงอะไรมากระแทกที่ตัวเรา
ให้หม่อมฉันตามหมอหลวงมาตรวจพระอาการดูดีไหมเพคะ
โอ๊ยจะตามหมอหลวงมาทำไมให้วุ่นวายข้าก็ตรวจให้หม่อมแม่ได้
ถ้าอย่างนั้นน่ะองค์หญิงลองบอกสิเพคะ ว่าพระอาการของพระชายาเป็นยังไงบ้าง
หม่อมแม่คงถูกพลังพวกอสูรร้ายกระแทกใส่จนบอบช้ำภายใน
เราเองก็คิดเห็นเหมือนองค์หญิงสโนน้อยเหมือนกัน
เออถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหม่อมฉันไปนำโอสถมาถวายนะเพคะ
ไม่ต้องหรอกคุณเท้า อาการบาดเจ็บช้ำในของเรา เราจะพักฟื้นดูแลตัวเอง ทุกคนจงฟังให้ดี นับจากนี้ เราจะรักษาตัวของเราในห้องของเรา ไม่ว่าใครก็ห้ามเข้ามาในห้องเด็ดขาด
แม้กระทั่งฝ่าบาทและพระอนุชาพิราบอย่างนั้นหรือเพคะ
ใช่ ไม่ว่าใคร ก็ห้ามเข้ามาในห้องของเราตอนที่เรารักษาตัวอยู่ หากใครฝ่าฝืนเราจะลงโทษโดยไม่ปราณี
ถ้าหากพวกเจ้าไม่อยากโดนพระราชอาญาก็จงขวางทุกคนไม่ให้เข้าเฝ้าพระชายาเข้าใจไหม
ขอรับคุณเท้า
หม่อมแม่ทำตัวเหมือนงูจำศีลชีพจรเต้นเหมือนสัตว์ไม่ใช่คนแปลกจริงๆ
เป็นอะไรหรอกุลา
อย่าเรียกเขาว่ากุลาสิองค์หญิงใครได้ยินเข้าความแตกกันพอดี
เราขอโทษ ว่าแต่กุลาคิดจะทำอะไรอยู่หรอ
คิดจะทำอะไรมันก็เรื่องของข้าไม่ใช่โกงการอะไรของแกนางกุลา เฮ้ย เฮ้ยข้าไปดูองค์ชายก่อนดีกว่าป่านนี้ป่าประสูติได้หรือยังก็ไม่รู้
รอเราด้วยสิองค์หญิง
จระเข้สองตัวนั้น
เหมือนไอ้สองตัวที่เคยเล่นงานพวกเราครั้งที่แล้วเลยพระเจ้าค่ะ
งั้นพวกมันวางแผนทำลายพวกเรามาตั้งแต่ต้นสินะ
องค์ชาย
นายท่าน นายท่านกาลสูร นายท่านไม่ต้องห่วง ข้าจะแก้แค้นให้นายท่านเอง นายท่านกาลสูร
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ หมอหลวงพระอาการของเสด็จพ่อเป็นยังไงบ้าง
อาการไม่ดีเลยพระเจ้าค่ะ
กุลา ช่วยทุกคนได้เถอะนะจ๊ะ เรารู้ว่าเจ้าต้องช่วยทุกคนได้แน่
ช่วยสิ ยังไงข้าก็ต้องช่วยแน่
แต่การช่วยเหลือของข้าครั้งนี้ข้าจะต้องได้ในสิ่งที่ข้าต้องการ
เราย้ายเสด็จพ่อมาประทับที่ตำหนักส่วนพระองค์ เพื่อสะดวกต่อการรักษาตามที่หมอหลวงแนะนำ
แล้วท่านหมอวินิจฉัยได้หรือยัง ว่าเสด็จพ่อถูกพิษร้ายอะไร
ยังไม่ได้เลยพระเจ้าค่ะ
แม้แต่หมอหลวงแห่งนครแก้วนพรัตน์ ยังไม่รู้ว่ากษัตริย์ต้องพิษอะไร เช่นนี้แล้วใครจะรู้
ข้ารู้
องค์หญิงทรงรักษาได้จริงๆเหรอ
ข้ารักษาได้เพคะแต่
แต่อะไรพระเจ้าค่ะ
แต่ครั้งนี้หากข้ารักษาพระราชาและทุกคนที่โดนพิษ พระราชาและเสด็จพี่ต้องทำในสิ่งที่ข้าต้องการ
เจ้าต้องการสิ่งใดองค์หญิงสโนน้อย
ข้าต้องการให้พระราชาจัดการอภิเษกให้ข้าและเสด็จพี่ทันทีที่ทุกคนหายดี ตกลงไหมเพคะ ว่ายังไงเพคะเสด็จพี่จะตกลงไหม
เออเสด็จพี่ คิดให้ดีๆก่อนเถอะพระเจ้าค่ะ
แต่อาการของเสด็จพ่อตอนนี้คงรอไม่ได้
แต่หากมีพระมเหสีผิดคน เสด็จพี่จะต้องทุกข์ไปตลอดพระชนชีพเลยนะพระเจ้าค่ะ
ยังไงพี่ต้องเห็นแก่พระชนชีพของเสด็จพ่อ พี่สูญเสียเสด็จแม่ไปแล้ว คงทนไม่ได้หากต้องสูญเสียเสด็จพ่อไปอีกองค์ ตกลงองค์หญิง หลังจากที่เสด็จพ่อและผู้ที่ต้องพิษหายเป็นปลิดทิ้ง เราจะอภิเษกกับองค์หญิงสโนน้อยอย่างแน่นอน เราให้สัญญา
เสด็จพี่สัญญากับข้าแล้วนะเพคะ
เราสัญญา ยังไงเราก็จะอภิเษกกับองค์หญิงสโนน้อยอย่างแน่นอน
พิษที่พระราชาและเหล่าเสนาโดนคือพิษจากเหล่าสัตว์พิษที่อยู่ในป่าลึก ไม่ใช่พิษจากพันไม้
เหตุใดองค์หญิงถึงรู้เรื่องพิษจากสัตว์ร้ายในป่าลึกลับเพคะ
ข้าชอบหนีออกจากวัง ไปเที่ยวเล่นในป่าไงล่ะคุณเท้าแล้วทำไมถึงจะรู้เรื่องพิษพวกนี้ไม่ได้ล่ะ ฮะ
ยาสมุนไพรเดือดได้ที่แล้วเพคะองค์หญิง
ไม่ต้องมาสารแหน่แกไม่ใช่หมอข้าต่างหากแหละที่รักษาผู้คน มา เอาทุกคนไป พัดอะ คนด้วย เร็วสิ
โอ้ย ดูยังไงก็สลับตัวกันชัดๆคนหนึ่งกริยาราวกับคนป่าไร้การอบรมอีกคนเหมือนพระธิดาของกษัตริย์เหลือเกิน
พัดให้มันแรงๆหน่อยสิ
ขมเหลือเกินลูก
หวานเป็นลมขมเป็นยาเพคะ
ข้าเป็นคนต้มเองกับมือเพคะยาสมุนไพรพวกนี้จะทำให้พิษในร่างกายของเสด็จพ่อถูกถอนออกจนหมดเพคะ
เสวยโอสถให้หมดเถิดพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ พิษในพระวรกายจะได้ถูกขับออก แล้วคนอื่นๆได้รับยาขององค์หญิงหรือยังคุณท้าวอรดี
หม่อมฉันได้ให้นางกำนันนำน้ำสมุนไพรไปแจกจ่ายคนที่ต้องพิษจนหมดสิ้นแล้วเพคะองค์รัชทายาท
โล่งอกไปทีนะพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
เป็นยังไงบ้างท่านบำเลอ
เกือบแย่เลยหมื่นชาญ
สมุนไพรพวกนี้
องค์หญิงสโนน้อยทรงต้มยาแก้พิษให้กับทุกคน
เรื่องสมุนไพรเจ้าไม่เคยทำให้ข้าผิดหวังเลยสักครั้งกุลา
อืม นางกำนันกุลาที่ไหนเล่า องค์หญิงสโนน้อย
ข้าเพิ่งสางจากพิษนะอย่าได้ถือสาข้าเลยหมู่ชัย
โอ้ย ข้าน่ะไม่ได้ถือสาท่านในท่าหรอก แต่ฝ่าบาทนะสิ
ฝ่าบาททำไมเหรอ
เอ้า นี่ท่านในท่ายังไม่รู้จริงๆใช่ไหม ว่าท่านในท่าอาจจะต้องพระราชอาญานะ เรื่องการชักศึกเข้าบ้าน
เราจัดพิธีนี้เพื่อหาสวามีให้ลูกสร้อยสุวรรณพวกเจ้าจะเดือดร้อนไปทำไม
อภิเษกที่หม่อมแม่ทำพิธีปล่อยม้าอุปการเพื่อหาสวามีให้ลูกเหรอเพคะ
พิธีอัศวเมธคือหายนะของเจ้าและนครแก้วนพลักษ์จะต้องล่มสลายเหมือนที่เจ้าทำลายวังบาดาลของข้า
ข้าเคยพบกับองค์หญิงสโนน้อยตัวจริงข้าจำได้ว่าใครคือองค์หญิงตัวจริงใครคือองค์หญิงตัวปลอม
เจ้าเป็นความหวังของเรากระทิง ไปเราจะพาเจ้าไป
ถ้าพวกมันไม่ยอมก้มหัวให้ข้าพวกมันก็ไม่ควรที่จะมีหัวบนบ่าต่อไป
เวลานี้แหละเหมาะสมที่สุดแล้วลงมือได้เลยชัยยะ
กุลาแสนสวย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 ไม่ต้องร่ำรวยก็สวยเลิศเลอสวยมันนางฟ้าแค่ได้สบตาต้องหลงละเมอ เฮ้ย สวย สวยที่สุดของทะเล สวยกว่าใครๆที่ในโลกลา สวยไม่เจตนา สวยบ้าสวยบอ สุดสวยโสภา มีบรรยะบรรยัง สวยละลาละลัง สวยพะวักพะวง ไม่ต้องงงไม่ต้องงงนี่แหละคนสวยมงต้องลงที่ฉันแม่โชคไม่ช่วยอย่ามาคิดอะสวยแข่งและแย่งซีนแม่จะเหวี่ยงแม่จะวีนเอาให้ป่วย ดำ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 ดูดีดีดูดีดีแหละกุลาดำดีดำดีสีไม่ตกดำดีสีไม่ต นะจ๊ะ